สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกระถาง Airport นะครับ กับกระถางปกติที่คนเรานั้นใช้ทั่วไป ความแตกต่างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ ที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือลักษณะรูปทรง ทำไมกระถางเดี๋ยวเราจะพูดถึงกระถาง Airport นะครับทำไมกระถาง Airport มันถึงเป็นรูๆอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ มันมีไว้นะครับ เพื่อที่จะระบายอากาศนะครับ อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ ให้กับรากให้กับดิน ครับผมให้รากเดินดีนะครับ แล้วก็ด้านใต้ตูดนะครับ ตรงนี้ ก็เวลาเราเทน้ำเวลาเราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่ารดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้นะครับ ก็จะทำให้แบบว่า น้ำมันแบบลงมาได้ดี ใช่ครับรากจะไม่เน่า มันจะไม่ขังเหมือนอันนี้ครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะแบบ บางทีอะดินมันนะเนี่ยดินมันถมกันเยอะแล้วมันก็ระบายออกมาไม่ค่อยดีครับผมรูมันน้อยใช่ครับ ข้อที่2นะครับ ก็ความแตกต่างของมันก็คือวัสดุการใช้งานของมันนะครับ เดี๋ยวตั้งก่อน วัสดุการใช้งานของมันนะครับไม่ใช่ดิวัสดุที่นำมา อันนี้นำมา ทำนะครับ ก็ แบบปกติของเราก็จะเป็น PVC ครับแบบว่าเป็นพลาสติกแบบท่อน้ำทั่วไป ส่วนอันนี้ กระถาง Airport นะครับ จะทำมาจาก HDPE ครับ จะมีความทนทานกว่า PVC ใช่ครับ มันจะทนแดดทนร้อนได้มากกว่า ใช่ประมาณนั้นครับ ก็เขาก็เหมาะแบบว่าพวกโรงงานใหญ่ๆเขาก็เหมาะใช้อันนี้กันนะครับ เพราะมันทนทานกว่า มันอยู่ได้นานกว่านะครับ จากเท่าที่ผมดูมาก็ HDPE อะครับ ถ้าไม่ได้ออกแดดแรงๆนะครับ ก็อยู่ได้ประมาณ 5 ปี ใช่นาน5 ปี 5 ปีนานนะครับ แล้วก็ ข้อต่อไปครับ3ข้อที่3นะครับ พอมันระบายอากาศได้ดี ตรงนี้น้ำมันก็ไม่ขังนะครับ มันก็จะทำให้รากไม่เน่า มันจะ รักษารากได้ดีครับ แล้วก็รากก็จะเดินดี รากไม่เน่า ใช่ แล้วก็ ที่มันมีรูอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเวลาราก นะครับ รากมันเดินปุ๊บ มันจะได้รับอากาศนะครับ ตรงรูพวกนี้ มันจะทำให้รากอะครับ มันก็จะแตกมาอีกเรื่อยๆ ใช่ครับ ต่างจากอันนี้ ที่มันเป็นห้องอย่างนี้เลย พอเป็นห้องอย่างนี้ รากมันก็จะแบบเดินหา อากาศนะครับ หาอาหารของมัน มันก็จะขดอยู่ในนี้กันจนหมดเลย ใช่ครับ ซึ่งมันแตกต่างกัน โอเค ก็เหลือข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับ ข้อที่4ของอันนี้ก็คือ เวลาเราจะเปลี่ยนย้ายแบบว่าถอด แบบว่ายังไงล่ะ ย้ายต้นไม้โอเค เวลาย้ายต้นไม้นะครับ อันนี้แบบว่าเวลาเราจะย้ายใช่ไหมครับ ดินมันอาจจะแตกได้ เวลาเราทำใช่ครับ แต่ถ้าเป็น กระถาง Airport ตัวนี้ เราก็สามารถแกะมันจะมีเป็นน็อตนะครับน็อต1 2 3ใช่ แล้วแต่ขนาดของมันนะครับ เราก็สามารถแกะออกมาแล้วครับ แล้วก็ขนย้ายได้ อย่างนี้ มันก็จะขนย้ายต้นไม้ได้สะดวกกว่านะครับ ประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ดินมันก็จะติดกันเป็นขยุ่มอยู่อย่างนี้เลยใช่ครับมันก็จะประมาณนี้ก็ กระถาง Airport นะครับเขาเหมาะสำหรับเอาไปปลูกกัญชาเพราะว่าอากาศมันถ่ายเทดีรากมันเดินดี มันไม่ขังใช่ครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ กระถาง Airport อย่างเงี้ยมัน มีราคาที่สูงกว่าอันนี้หลายเท่าอยู่แต่ว่า มันก็แลกมากับคุณภาพที่ดีกว่าใช่ประมาณนี้นะครับก็ ความแตกต่างมันก็มีประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับครับผม ขอบคุณครับ
ได้ยินเสียงรถไหม